โอ้ย
อุ้ย
มันนี่กูติดตรวจให้
เอามาลองเบิ่งกันน่ะ
มึงจังจะบ่บกบ่ลวงจักเทียแท้ เด็กกันน่ะ โอ้ยล่ะเอ้ย
โอ้ยเอาใส่หูเนี่ยเป็นหยังล่ะนั่นน่ะใส่หูเนี่ย
อ่าซับพ่อ ซับพ่อซับพ่อเป็นเม็ดๆเหรอแม่
ใส่หูเนี่ยเป็นหยัง
หูกับบ่ฟังแม่
ไอ้มันได้ยินอีหลีติ
หยัง
นี่เอาใส่หูแล้วมันได้ยินอีหลีติ
ไม่ได้ยินเหรอเนาะ
ใส่มันกัน
สิดังแบบนี้เนาะ เว้ย ปาด
ยังล่ะ
หัวใจนี่มันเต้นแห้งคักแน่แท้
มันเต้นเป็นตาย่านแท้ อุ้ย
โอ้ย
ข่อยจะเป็นคนมักเต้นมันเลยเต้นแห้งมันมีดนตรีในหัวใจ
แม่นบ่
โอ้
นั่นได้ไหมแม่ เต้นมันเต้นจักเป็นจังหวะคักแน่แท้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ็ดดีแท้
หืม
เป็นยังไงคะคุณหมอ
มันสิเป็นโรคตับติ
มี ตัวหัวใจจะได้ที่เป็นโรคตับไอ
มันอยู่คน
เต้นแห้งผิดปกติแม่ปาด พูดแม่
โอ้ย